เสียงเข้าไหมโอเค แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อหนูชื่อซันค่ะ อายุ 19 ปี และตอนนี้ฉันกำลังเตรียมตัวให้วัน final ของการประกวด Miss International Queen 2024 ค่ะ
อ่ะรางวัลสดๆร้อนๆวัน prelim
โอ้ยเหรอ
เราได้รางวัล
<laughs> หนูรู้สึกว่าโชคดีมากที่ทุกคนเอ็นดูหนูในวัน prelim วันที่ 22 หนูได้ 2 รางวัลนะคะ รางวัลแรกก็คือPerfect Skin ของ One City Hospital แล้วก็รางวัลที่ 2 รางวัลสำคัญที่สุดในวัน prelim Best Performance in Preliminary ค่ะหนูรู้สึกแบบดีใจมากที่หนูก็ไม่เชื่อในสายตาของตัวเองว่าหนูได้ 2 รางวัลทั้ง 2 รางวัลค่ะ
มันเป็นรางวัลใหญ่ด้วยที่แบบ
ใช่รางวัลใหญ่ที่สุดเลยพี่ที่สุดในวัน prelim ค่ะจะ
อ่าฮะ
ถ้าใครได้รางวัลนั้นน่ะจะแบบ fast track
Fast Track
ใน top 12 คน
อ่าฮะ
ในวัน final วันนี้
กดดันไหมครับเพราะว่าเราได้ Fast Track แล้วเราจะได้เข้า12เลย
อ๋อ กดดันเหรอคะไม่กดดันนะพี่รู้สึกโชคดีรู้สึกแบบทุกอย่างที่หนูเตรียมตัว ตรงนี้มีวันนั้นน่ะมีคำตอบแล้วค่ะก็คือหนูได้ครั้งคนแรก
อ่าฮะ
ใน top 12 คน
อ่าฮะ แล้วเราได้เข้าไปดูในข่าวเสพข่าวไหมว่าเราอ่ะก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเลย
รู้สึก ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนูค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ หนูแบบดีใจที่สุดเลยที่หนูเป็นคนต่างชาติหนูเป็นคนเวียดนามแล้วก็มาประกวดที่ไทยก็พูดไทยได้นิดหน่อยพูดไทยไม่ได้เยอะค่ะแต่ว่าที่ ทุกคนเอ็นดูหนูแล้วก็ทุกคนเชียร์หนูรู้สึกแบบดีใจมากขอบคุณนะคะทุกคนทุกคนไทยน่ารักที่สุดเลย
มันทำให้เราว้าวตั้งแต่ชุดประจำชาติไหมที่ใส่ชุดแล้วพอเปลี่ยนเหมือน
อ๋อ
แปลงกายได้เป็นเหมือนเทพธิดาอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างชุดนั้น
ค่ะ รู้ จริงๆก็ชุดประจำชาติของหนูแบบ คือเรือนของตัวเองหนูตัวหนูเอง ก็ไม่รู้จะทุกคนจะชอบชื่นชอบขนาดนั้น หนูดีใจมากที่ทุกอย่างที่หนูทำอะในการประกวดนี้สิ่งไหนก็คือสิ่งไหนทุกคนก็ชื่นชอบแล้วก็ทุกคนก็เชียร์ทุกคนก็ support ทุกคนก็แบบ บอกว่าทุกคนบอกว่าเก่งมากอะไรเนี่ยรู้สึกดีใจมาก
แล้วแฟนๆทางเวียดนามล่ะกระแสเราเป็นยังไงบ้างครับเชียร์กัน
หนูรู้สึกแบบ โชคดีที่ คุณผู้ชมเวียดนามไทยก็แบบ ดูหนูเอ็นดูหนูแล้วก็สนับสนุนให้หนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนื่องในโอกาสนี้หนูขอขอบคุณทุกคนค่ะโดยเฉพาะ คุณผู้ชมเวียดนามและคุณผู้ชมไทย เคยช่วงเวลาผ่านมาที่เคยสนับสนุนให้หนูแล้วก็ตอนนี้ สนับสนุนให้หนูต่อไปนะคะ
คาดหวังกับมงใหญ่ขนาดไหนครับ
เออ
<chuckles>
หนูขอเก็บให้ตัวเองได้ไหมคะ ค่ะ หนูขอเก็บให้ตัวเองค่ะ
อือฮึ
ตุน
เราหวังว่าเราจะต้องได้มงใหญ่มาครอง
ค่ะ แน่นอน
อะฮะ
แน่นอน แน่นอนก็คือมงกุฎของการประกวดปีนี้ค่ะ
อือฮึ
อยากบอกอะไรกับพี่กะเทยไทยไหม
อุ๊ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เอ็นดูหนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ หนูจะทำเต็มที่เลย และ สนับสนุนให้หนูต่อไปค่ะ
อะฮะ พร้อมที่จะทำงานในวงการ
ไทยเหรอคะ
ไทยไหม
โอ๊ยก็หนูก็หวังมากหวังหนูก็แบบคาดหวังที่มีโอกาสจะอยู่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็
อือฮึ
มีโอกาสที่ทำงานที่นี่ในวงการของไทยมันนั้นก็คือความฝันของหนูแล้วค่ะ
อะฮะ
มันก็คือเหตุผลว่าทำไมหนูตั้งใจเรียนภาษาไทยขนาดนี้
อะฮะ อยากของานอะไรไหมตอนณตอนนี้เลยบอกได้เลยครับ
เออ ค่ะ <chuckles> อุ๊ยงานอะไรแบบ
ในวงการบันเทิง
งานอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้ได้มงกุฎก่อน <laughs> จะมีโอกาสจะง่ายกว่า
อือฮึ เออโอเค อือฮึ
ใช่ค่ะและตอนนี้อะ ความฝันและเป้าหมายของหนูได้จนได้ตอนนี้ก็คือมงกุฎค่ะ
อือฮึ ฝากเป็นภาษาเวียดนามหน่อย
À, ค่ะ Xin chào tất cả mọi người và bây giờ cũng đã tới những giây phút cuối cùng của đêm quan trọng nhất rồi. Thì Sang muốn gửi một lời cảm ơn tới tất cả mọi người và mong mọi người hãy tiếp tục ủng hộ cho Sang cũng như là tất cả các thí sinh của cuộc thi năm nay nha mọi người. Sang sẽ làm hết sức mình để không làm mọi người thất vọng.
แปลแปลให้ชาวไทยฟังด้วย
อ๋อเหรอคะขอบคุณ <chuckles> ขอบคุณทุกคนที่เคยสนับสนุนให้หนูและตอนนี้นะคะวัน final ของการประกวดปีนี้แล้วหนูขอทุกคนจะ สนับสนุนต่อไปหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ